หลายคนอยากจะรวย นะผมมีตัวอย่างเพื่อนอยู่สามคน ที่ร่ำรวยเนี่ยครับหรือไม่ร่ำรวยเนี่ย นะแต่ละคนก็มีลักษณะที่แตกต่างกันนะ จริงๆแล้วมีสี่คนเนี่ยนะแต่คนหนึ่งนี่ค่อนข้างจะโชคร้ายหน่อยนะครับ คนแรกเนี่ยที่บอกว่าโชคร้ายเนี่ยนะครับ นะมีเพื่อนอยู่สี่คนเนี่ย นะจริงๆแล้วเนี่ยสี่คนนี้นี่รู้จักกันเนี่ยนะครับแต่ว่า ค่อนข้างจะโชคร้ายหน่อยบางคนนะครับ คนแรกเนี่ยที่โชคร้ายเนี่ยครับนะก็ ตอนเด็กๆเนี่ยไม่ค่อยได้เรียนหนังสือนะครับแล้วก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยครับก็คบเพื่อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตอนหลังก็เลยติดคุกครับ นะฆ่าคนตาย ก็ออกจากคุกแล้วเนี่ยครับก็คงจะลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่อย่างนั้น นะไปไหนไม่ได้กลายเป็นเรื่องของอาชญากรไปอะไรต่างๆทั้งที่ตอนเด็กก็คบกันสนิทกันดีนะน่าเสียดายเหมือนกัน เพื่อนคนที่สองนะครับ ที่อยากจะชี้ให้เห็นเป็นกรณีศึกษาเนี่ยครับว่ามันจะรวยขึ้นมาได้ไงคือพวกเราที่อยู่กันสี่คนเนี่ยนะครับ ไม่มีใครรวยกันมาก่อนเลยทั้งนั้นแหละนะครับเพราะว่าก็เหมือนกับชาวสวนชาวบ้านทั่วไปเนี่ยครับนะเพราะฉะนั้นหนังจีนก็มีชาวสวนสวนผักอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยครับไม่มีใครร่ำรวยอะไรนะ คนที่สองเนี่ย เป็นคนที่มีฝีมือนะมีฝีมือในการทางช่างเนี่ยนะครับนะปรากฏว่า ทำงานทำการเนี่ยครับเก็บเงินได้เยอะตั้งแต่ยังหนุ่มๆเลยอ่ะ นะเก็บเงินได้เยอะตั้งแต่ยังหนุ่มๆเนี่ยครับแต่ว่าอาจจะไม่รู้จักวางแผนชีวิตเท่าที่ควรเนี่ยนะครับนะก็เลยตอนหลังก็เลยไปกับว่าจะไปตั้งรกรากอยู่ต่างจังหวัด กับศรีภรรยาที่ได้กันมาเนี่ยนะครับก็เลยกลับไปจะไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ภาคอีสานอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่า ทำไปทำมาเนี่ย ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยครับกลับทำไมไม่มีงานที่มันเกี่ยวข้องกับเราเท่าไหร่ที่จะใช้ฝีมือเนี่ยครับ ก็เลย เจ๊งนะครับสุดท้ายก็ต้องมาทำงานเป็น ช่างทั่วๆไปเนี่ยช่างประปาอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เลยไม่รวยเลยนี้ นะก็เลยทำไปลุ่มๆดอนๆไป นี่คืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถึงแม้ถ้าเรามีฝีมือเนี่ยนะถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องนะไม่ หุนหันไปทำอย่างอื่นนะอันนี้คงจะรวยไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเช่นมีความสามารถในการ แกะสลักนะ คนคนนี้เนี่ยครับนะขายของขายได้ราคาแพงมากเลยนะเป็นที่นิยมมากแต่ว่าสุดท้ายเลือกทำอันนี้เพราะตามแฟนมาอยู่ต่างจังหวัดก็จะไปตั้งรกรากเปิดร้านค้าแล้วก็ไม่สำเร็จ นี่คืออย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแต่เพื่อนคนที่สามเนี่ย นะวันนี้เนี่ยรวยมากจริงๆนะอย่างน้อยก็คงจะเป็นพันล้าน นะเป็นรับเป็นพันล้านได้นะครับนะเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย แกก็เพิ่งซื้อโรงแรมนะตอนนี้มีโรงแรมอยู่หลายแห่ง อยู่แถวทองหล่ออย่างนี้เป็นต้น โตมาด้วยกันเหมือนกันแต่สามสี่คนนี้เนี่ยครับโตมาด้วยกันคนหนึ่งก็ติดคุกไปนะคนหนึ่งก็ แบบว่าแทนที่จะ รักษาระดับของตัวเองเนี่ยครับมีความรู้เรื่องช่างเรื่องอะไรต่างๆแล้วรักษาระดับให้ดีเนี่ยครับมันคงจะไปได้ด้วยดีแต่ว่าเปลี่ยนใจซะก่อน นะแต่คนที่สามเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะความรู้เรื่องการฝีมืออะไรต่างๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ขยันครับ นะขยันไปอยู่มหาลัยชีวิตที่สำเพ็ง นะมหาลัยชีวิตที่สำเพ็งจน ค้าขายผ้านะสมัยก่อนนี่ผ้าค้าขายดีใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ดีนะทำไปทำมาเนี่ยก็เลยเก็บหอมรอมริบนะมา ซื้ออพาร์ตเมนต์มาทำเป็นโรงแรมทำนู่นทำนี่เดี๋ยวนี้รวยมากๆนะอันนี้ก็อยู่ที่ความขยันขันแข็งเนี่ยครับก็เลยประสบความสำเร็จถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้ร่ำเรียนมากมายนะไม่ได้จบมหาวิทยาลัยไม่ได้จบปริญญาเอกปริญญาโทแบบผมอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ประสบความสำเร็จมีเงินมากกว่าผมเยอะ นะนี่คือสิ่งที่เขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ นะดังนั้นช่วงชีวิตตั้งแต่เด็กๆจนถึงหกสิบกว่าปีหกสิบสามปีอย่างผมเนี่ยนะครับสามคนนี้อายุเท่าๆสี่คนนี้อายุเท่าๆกันเนี่ยนะครับนะคนหนึ่งติดคุกไม่รู้ชะตากรรมตอนนี้ไม่รู้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคนหนึ่งก็อาจจะลุ่มๆดอนๆนะครับคนหนึ่งเป็น เศรษฐีใหญ่ไปแล้วนะอย่างผมเนี่ยอาจจะยังเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้มีมากมายนะเป็นพันล้านขนาดนั้นนะครับแต่ก็ พอสมควรนะครับนะไม่ได้แบบว่า ลำบากแต่ว่าจะไปเทียบขนาดมากๆเนี่ยคงไม่ได้เพราะว่านี่เขาลงทุนเยอะมาก นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชี้เห็นว่าคนเราสำเร็จได้มันก็อยู่ที่ความขยันขันแข็งแล้วก็มีความรอบคอบหน่อยเนี่ยนะครับนะอย่างอื่นเนี่ยไม่ต้องพูดมากนะเป็นเรื่องที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้แต่ว่าเนี่ยระยะเวลาหกสิบปีเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าเออเรียนสำเร็จไม่สำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับแบบนี้นะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยมีเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยเนี่ยครับที่ก็คล้ายๆกันแต่ว่ามาพบกันอีกทีในตอนที่เรียน มัธยมศึกษาแล้วเนี่ยครับเป็นเพื่อนที่สนิทกันเหมือนกันนะครับแต่เสียดายนี่ก็เสียชีวิตไปแล้วจริงเลยเนี่ยครับนะเนื่องจากว่าตอนทำธุรกิจเนี่ยจะแบบวางแผนไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่เนี่ยครับมันก็ไม่เติบโต นะดังนั้นนะจะสำเร็จได้เนี่ยครับก็ต้องอยู่ที่ความประหยัดด้วยเนี่ยครับจึงจะสำเร็จได้ถ้าเราฟอร์มใหญ่ฟอร์มโตคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนคนแรกที่ซื้อมือถือ สมัยก่อนมือถือก้อนใหญ่ๆมากเลยนะครับนะ เครื่องละเป็นแสนผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะตั้งบริษัทยังไม่ซื้อเลยนะเพื่อนอีกคนนึงก็ไม่ได้ซื้อเนี่ยแต่คนนี้ซื้อเนี่ยพอดีแบบว่าจมไม่ค่อยลงด้วยเนี่ยครับอันนี้เลยเป็นปัญหาเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่หนึ่งในสี่คนที่เกิดมาในที่เดียวกันนะแต่ที่คนนี้เป็นคนที่เรียกว่า ถือว่า เรียนหนังสือนะมัธยมมาด้วยกันก็เลยรู้จักกันอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็พอรู้จักกับสามคนที่เหลือเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้สนิทกันมากนะครับอันนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่แก่แล้วอย่างผมเนี่ยเขาก็เลยเล่าประสบการณ์ นะของ เพื่อนของคนให้ฟังนะครับ